ราคาต่างกันเพียง หมื่น บาทนะคะ ลูกค้าผ่อน หกพัน บาทตลอดสัญญานะคะ ไมล์เพียง หมื่นแปดพัน โลค่ะ หน้าจอเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้ แล้วก็ฟิล์มยังอยู่จากโรงงานเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเซลไมค์ปฏิพัทธ์ออโต้นะคะ วันนี้มีรถ MITSUBISHI ATTRAGE มาให้เลือกถึง สอง คันค่ะ ราคาต่างกันเพียง หมื่น บาทนะคะ ลูกค้า ลูกค้าท่านใดหารถมิตซูอยู่สนใจติดต่อไมค์เข้ามาได้เลยนะคะ คันแรกเลยนะคะ คันนี้ MITSUBISHI ATTRAGE หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ นะคะ ได้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์เพียง หมื่นแปดพัน โลค่ะ ราคาคันนี้ตั้งขายอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เรทผ่อน หกพัน บาทตลอดสัญญานะคะ ถ้าคันนี้ยังไม่โดนใจนะคะ เรามีอีกคันนึงค่ะลูกค้า และคันที่สอง คันนี้ MITSUBISHI ATTRAGE ปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ราคาเพิ่มมาอีกแค่ หมื่น บาทนะคะ แต่ได้ปีใหม่กว่าด้วย แล้วก็พร้อมชุดแต่งรอบคัน เป็นชุดแต่งของ บี เอ็ม Sport นะคะ เลขไมล์คันนี้อาจจะสูงนิดนึงนะคะ อยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพัน โลค่ะ เดี๋ยวไปดูภายในกันนิดนึงนะคะ ลูกค้า ภายในต้องบอกก่อนนะคะว่าทั้งสองคันนี้เหมือนกันเลยค่ะ และในส่วนของภายในนะคะ คุมโทนสีดำตัดด้วยสีแดงค่ะ พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ มาพร้อมที่หุ้มหนังค่ะ หน้าจอเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้ แล้วก็ฟิล์มยังอยู่จากโรงงานเลยนะคะ แล้วก็ได้เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ คันนี้พิเศษเลยมีพรม diamond cut รอบคันเลยค่ะ ภาษีพรบคันนี้เราต่อให้เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายนอกกันนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันบ้างนะคะ คันนี้ได้เป็นชุดแต่งสปอยเลอร์ของ บี เอ็ม Sport นะคะ มาพร้อมไฟเบรกดวงที่ สาม ค่ะ แล้วก็กรอบโคมไฟเบรกนะคะ เป็นแบบ แอล อี ดี ค่ะ และด้านล่างนี้นะคะ มาพร้อมชุดแต่งมาพร้อมท่อคู่แบบหลอกนะคะ เพิ่มความสปอร์ตของตัวรถยิ่งขึ้นค่ะ คันนี้ได้เป็นล้อแม็กสีดำเงานะคะ ขนาด สิบห้า นิ้วได้ยางปีใหม่ปี สองพันยี่สิบสอง โยโกฮาม่าเลยค่ะ สำหรับ MITSUBISHI ATTRAGE สอง คันนี้นะคะ ไมค์ขอย้ำเลยค่ะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง หกพัน บาทตลอดสัญญานะคะ เครดิตดีไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ อยากเข้ามาดูรถและทดลองขับได้ที่โชว์รูมปฏิพัทธ์ออโต้นะคะ อยู่หนองจอกกรุงเทพมหานครค่ะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่ และจัดส่งรถฟรีให้ถึงบ้านนะคะ สนใจติดต่อมาได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ